ทำไม damage ที่มันเกิดขึ้นเนี่ยมันมีทั้งเบาทั้งแรง มันมีตัวอะไรมาเกี่ยวข้องบ้าง แล้วเราจะคิดคำนวณมันออกมาได้ไหมนะวันนี้เนี่ยผมก็จะมาเฉลยสูตรที่อยู่เบื้องหลังนั่นเองนะครับผมทุกอย่างมีที่มาครับเราจะมาแกะสูตรกันนะครับทำไมเอสปาด้าเราถึงยิงเบากว่าเพื่อนทั้งที่ของพอๆกันมันมีค่าไหนที่เราลืมไปไหมหลายๆคนสงสัยว่าใส่เซตคิมันดีกว่าเซตไฮด้าไหมเซตอ่อนมันดีกว่าเซตคิไหมถ้าทุกคนตั้งใจดูคลิปนี้เนี่ยผมเชื่อว่าทุกคนจะมีคำตอบแน่นอน ตัวละครใหม่แพ็คเด้งสุดคุ้มแพ็ครายเดือนอย่าลืมนึกถึงจูนมิโกะช็อปบริการเติมเงินทุกรูปแบบแอดมินบริการดีรวดเร็วตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ปลอดภัยไร้กังวล บริษัทจดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมาย และผู้ติดตามใน Facebook กว่า หนึ่งแสน คนที่สำคัญราคาสบายกระเป๋าอีกด้วยนะ อย่าลืมบอกกันนะว่ามาจากช่อง KRUN-KID อ่ะ เอาละครับ สวัสดีชาว Seven Knights Re:BIRTH ทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง p o t e r i n g จี เอช หรือ KRUN-KID นั่นเองนะครับ วันนี้ก็มาอยู่กับคอนเทนต์ต่อเนื่องเลยนะ มาจากคลิปที่แล้วที่ได้รับผลตอบรับค่อนข้างดีเลย ก็คือการคำนวณพลังโจมตี วันนี้เราจะมาคำนวณ damage กันนั่นเองนะครับผม หลังจากที่เราได้พลังโจมตีมาแล้วเนาะ หลายๆคนสงสัยไหมฮะว่า เอ๊ะ เวลาเรายิงวัวนะครับ หรือเรายิงไฮด้า หรือเรายิงมังกรเนี่ย หรือแม้แต่เรายิงกันเองนะ ทำไม damage ที่มันเกิดขึ้นเนี่ย มันมีทั้งเบาทั้งแรงนะครับ มันมีตัวอะไรมาเกี่ยวข้องบ้าง แล้วเราจะคิดคำนวณมันออกมาได้ไหมนะ วันนี้เนี่ยผมก็จะมาเฉลยสูตรที่อยู่เบื้องหลังนั่นเองนะครับผม ก่อนที่จะไปถึงตรงนั้นเนี่ย ข้อมูลที่ผมได้ทั้งหมดเนี่ยเกิดมาจากการทดลองนะในหลาย ๆ รูปแบบเนาะ ซึ่งไม่ได้มีการบอกหรือ confirm จากตัวเกมว่านี่คือสูตรที่ถูกต้องนะครับ แต่ว่าถ้าทุกคนเอาไปใช้แล้วมันถูก แสดงว่ามันก็น่าจะถูกถูกไหมฮะ เพราะฉะนั้นเนี่ยผมก็จะมาเฉลยนั่นเองว่าเอสปาด้าเรายิงเบาจังเลยเอสปาด้าทำไมคนนั้นยิงแรงทำไมคนนี้ยิงแรงทุกอย่างมีที่มาครับ เราจะมานั่งแกะสูตรกันนะครับ การทดลองที่ผมจะใช้นะครับผมจะเป็นการยิงวัวเหมือนเดิมนะครับทำไมต้องเป็นวัววัวเนี่ยไม่มีพลังป้องกันนะพลังป้องกันเนี่ยจะเป็นส่วนผสมพิเศษนะครับที่ทำให้ damage เราเนี่ยค่อนข้างทำสูตรได้ยากนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยสูตรในคลิปนี้เนี่ยจะเป็นสูตรที่ไม่มีการเอาพลังป้องกันมาเกี่ยวข้องก่อนเดี๋ยวพลังป้องกันเนี่ยผมจะไปทำอีกคลิปหนึ่งเลยเป็นคลิปแยกต่างหากเพราะพลังป้องกันเนี่ยมีรายละเอียดค่อนข้างเยอะพอสมควร พลังป้องกันลดความเสียหายที่ได้รับมันไม่มีอะไรมาป้องกันได้เลยนะวัวเนี่ยเพราะฉะนั้นเนี่ย damage เนี่ยมันจะเท่ากันตลอดนะครับไม่ว่าจะยิงชั้น สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิ่งที่แตกต่างกันเนี่ยจะคือเลือดนะครับปีศาจชั้น สิบห้าเนี่ยเลือดจะเยอะกว่าเนาะแล้วก็แตกต่างกันอีกอย่างหนึ่งเนี่ยก็คือเลือดของลูกวัวนั่นเองก่อนที่เราจะไปดูเรื่องสูตรเนี่ยผมอยากให้ทุกคนทำความเข้าใจก่อนจริงๆแล้วเนี่ย damage ของเรามันคือก้อนที่หนึ่งคูณก้อนที่สองคูณก้อนที่สามอะไรแบบเนี้ยไปเรื่อยๆแต่ว่าการคูณเนี่ยมันมีสองแบบด้วยกันนะครับการคูณแบบแรกเนี่ยสมมติว่าเรามี damage ที่หนึ่งร้อยนะครับแล้วเรามี buff ที่หนึ่งเนี่ย สิบเปอร์เซ็นต์แล้วเรามี buff ที่สองเนี่ย สิบเปอร์เซ็นต์ในภาษาของผมเนี่ยผมจะเรียกว่าการคูณแบบแยกก้อนนะครับก็คือเอา damage เนี่ยมาคูณ หนึ่งจุดหนึ่ง นะครับก็คือ สิบเปอร์เซ็นต์เนาะแล้วก็คูณ หนึ่งจุดหนึ่ง ถูกไหมฮะถ้าเรามี buff ที่หนึ่งเพิ่มความเสียหาย สิบเปอร์เซ็นต์มี buff ที่สองเพิ่มความเสียหาย สิบเปอร์เซ็นต์ถ้ามันคูณแยกก้อนมันจะได้หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ด แต่ถ้าเกิดคูณรวมก้อนการคูณที่สองคือการคูณรวมก้อนเราเอา สิบเปอร์เซ็นต์บวก สิบเปอร์เซ็นต์ได้ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ได้ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์เสร็จปุ๊บเราเอามาคูณกับ damage ฮะแบบนี้ สิบเปอร์เซ็นต์บวก สิบเปอร์เซ็นต์เป็น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์เนาะก็จะเป็น หนึ่ง หนึ่งจุดสอง ครับ สังเกตเห็นไหมฮะว่าการคูณแยกก้อนเนี่ยมันจะได้ค่ามากกว่าการคูณแบบรวมก้อนนะครับอ่ายกตัวอย่างให้เห็นแบบชัดๆ อีกนิดนึงแล้วกัน สมมติว่า damage เรามัน พัน แล้วกัน เมื่อกี้ต่างกัน หนึ่ง พอมันเพิ่มศูนย์มาตัวหนึ่งต่างกัน สิบ ถ้ามันเป็น damage หนึ่งล้านเนี่ยก็จะต่างกันหลักหมื่นเลยนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่ต้องระวังก็คือเวลาผมบอกว่าอันไหนคูณรวมก้อน อันไหนคูณแยกก้อนเนี่ยผมหวังว่าทุกคนจะเข้าใจตรงกันนะครับว่าการคูณแยกก้อนกับการคูณรวมก้อนเนี่ยไม่เหมือนกันนะเดี๋ยวเรากลับไปที่วัวนะครับเดี๋ยวผมจะเข้าสูตรเลยแล้วกันนะครับเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเนาะสูตรของการคำนวณ damage เนี่ยเป็นอย่างนี้ฮะทุกคนการคำนวณ damage เนี่ย damage สุดท้ายจะมีค่าเท่ากับค่า attack ของเราคูณกับ skill multiplier ครับ skill multiplier คืออันนี้ฮะสมมติว่าอย่างสกิลที่ หนึ่ง แล้วกัน ความเสียหาย หนึ่ง ครั้งเท่ากับ สามร้อยสี่สิบเปอร์เซ็นต์ของพลังโจมตี ก็แสดงว่าค่า attack เนี่ยจะมาคูณกับ สามร้อยสี่สิบเปอร์เซ็นต์ก็คือคูณ สามจุดสี่ นั่นเอง จากนั้นเนี่ยเราจะมาคูณกับ buff ทั้งหมดที่เป็นการเพิ่มความเสียหาย buff คืออะไรนะฮะ buff คือสิ่งที่เป็นการ buff ความเสียหายทั้งหมดของตัวละครเราทุกอย่างเลยนะ ไม่ว่าจะเป็นเซตอุปกรณ์ แหวน รวมถึงสกิลด้วยนะ เพิ่มปริมาณความเสียหายเวทอะไรเงี้ยรวมอยู่ในนั้นด้วยนะครับ เพิ่มทั้งหมดเลยมารวมกันในก้อนก้อนเดียว อันนี้เขาเรียกว่าก้อน buff เสร็จปุ๊บเอามาคูณกับก้อน debuff ครับ ก้อน debuff คืออะไร อย่างเช่นเอสปาดาเนี่ยเวลาเรายิงสกิลนี้ไปเนี่ยเห็นไหมฮะ เวทเบาบางก็คือเพิ่มความเสียหายเวทที่ได้รับ สามสิบสามเปอร์เซ็นต์อันเนี้ยที่มันเป็น debuff อยู่ตรงบอสอย่างเงี้ยเราจะไปคูณกับก้อน debuff ทั้งหมดนะซึ่งส่วนใหญ่แล้วเนี่ยมันก็จะเป็น turn แบบเนี้ยแล้วก็อาจจะเป็นเป็นตลอดเวลา แต่ว่าผมไม่แน่ใจว่ามันมีตัวละครที่ทำเป็นตลอดเวลาหรือยังนะฮะเพราะฉะนั้นมันคือคูณกับ buff ทั้งหมดแล้วก็คูณกับ debuff ทั้งหมด จากนั้นเนี่ยเราก็จะมาคูณกับ cri ไหมถ้าเกิด cri เราก็มาคูณกับ cri damage ฮะจุดอ่อนไหมถ้าเกิดติดจุดอ่อน ถ้าเกิดไม่ใส่เซตจุดอ่อนเนี่ยจะคูณกับ หนึ่งจุดสาม ก็คือ สามสิบเปอร์เซ็นต์แต่ถ้าเกิดใส่เซตจุดอ่อนมันจะกลายเป็น หนึ่งจุดหกห้า ครับก็คือ หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์นั่นเองถูกไหมถ้าเราใส่เซตจุดอ่อน อันนี้เนี่ยเดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับว่าคำนวณยังไงเนาะเดี๋ยวก่อนอื่นเราไปเอา damage ในเกมมันก่อนครับว่า damage ในเกมเนี่ยมันเท่าไหร่แล้วเดี๋ยวเรามาแกะย้อนรอยอีกทีหนึ่งว่าสิ่งที่ผมพูดเนี่ยมันถูกหรือมันผิดยังไงนะครับเดี๋ยวผมจะยิงแบบจัดเต็มนะครับทุกคนโดยผมจะปาเดซี่ไปก่อนนะครับจากนั้นเนี่ยผมจะเอาบิสกิต buff แล้วผมจะยิงสองสกิลนี้ของเอสปาด้านะฮะเพื่อให้ทุกคนได้เห็นชัดเจนถึงการ full buff เนาะว่ามันคำนวณยังไงอย่างไรนะฮะมาถึงมันก็จะเรียกลูกวัวเหมือนเดิมนะฮะวัวน้อยนะครับ พอปาไปเสร็จปุ๊บนะครับ โชะ อ่าปุ๊บอ่าปาไปเสร็จปุ๊บสิ่งที่เอ่อเอสปาด้าได้เนี่ยคือเพิ่มพลังโจมตีเวทขึ้นมานะครับ สามสิบสามเปอร์เซ็นต์เนาะนะครับแล้วก็มี passive เดซี่อยู่แล้ว ยี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์นะครับอ่าโอเค อันนี้ส่วนอันนี้สมรภูมิเนี่ยอันนี้มีคอมเมนต์เขาบอกมาว่า buff ของสัตว์เลี้ยงเนี่ยมันจะอยู่ในสมรภูมินะครับเนี่ยมันจะมี buff รูปแบบ formation แล้วก็เป็น buff จากเวทก็คือเป็น buff ของโน้ตเข้ามานั่นเองนะครับอ่าไปกันต่อฮะ แล้วพอมี buff บิสกิตเข้ามาเนี่ยเกิดอะไรขึ้นนะฮะมันก็เกิด buff เพิ่มความเสียหายบอสขึ้นมานะฮะทุบเข้ามาให้โอ้โหแล้วเราจะยิงสกิลหนึ่งของเอสปาด้าไปครับเดี๋ยวเราจำสกิลกันพร้อมกันนะฮะ ปึ๊บหนึ่งแปดศูนย์เก้าสองเก้าไม่ติดจุดอ่อนนะครับพอยิงสกิลหนึ่งแล้วมันถึงจะติด debuff เวทเบาบางนะครับห้า turn เนาะแต่นั้นเราจะยิงปืนใหญ่ของเอสปาด้ากันครับ ไปฮะดูว่า damage เท่าไหร่เนาะ หนึ่ง สี่ สาม เก้า เก้า สี่ สอง นะฮะแบบ cri เนาะเมื่อกี้ไม่ติดจุดอ่อนนะครับติดแค่ cri นะครับเราเอา damage แค่นี้พอแล้วนะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ออกได้เลยนะครับปะเราไปดูที่ Excel กันเลยไหมว่าสูตรมันถูกไหมนะครับอันดับแรกเนาะสูตรมันคือการที่เราเอาพลังโจมตีทั้งหมดของเรานะครับคูณกับ skill multiplier ก่อนนะครับเดี๋ยวเราใส่ค่าข้อมูลที่เรารู้อยู่แล้วก่อนแล้วกันนะครับเหมือนเดิมนะผมสอนคำนวณไปแล้วในคลิปที่แล้วนะใครยังไม่ได้ดูก็อย่าลืมไปดูกันได้ที่คลิปนี้ สามเก้าสามแปด บวกกับสัตว์เลี้ยงนะครับสามร้อยเจ็ดสิบเอ็ดนะครับบวกกับพลังโจมตีทั้งหมดผมมี ศูนย์จุดสามหนึ่งเปอร์เซ็นต์ คูณกับ หนึ่งพันห้าร้อย นะครับแล้วก็ทั้งหมดนี้คูณกับ หนึ่งจุดเจ็ดเจ็ด ใครไม่ทันนะครับไปดูคลิปเก่าได้นะครับผมอันนี้มันจะได้เป็นการไม่เสียเวลาเนาะอ่าผมก็จะมีพลังโจมตีทั้งหมดอยู่ที่ แปดสี่สี่เก้าจุดเก้าแปด จากนั้นเนี่ยผมมี buff อะไรบ้างครับเมื่อกี้ทุกคนที่ผมพูดถึงคือ buff ความเสียหายนะครับเดี๋ยวเรามา list กันเลยอ่าอันแรกเนี่ยความเสียหายเกิดจากอุปกรณ์นั่นเองนะครับอุปกรณ์เนี่ยมันจะมีปริมาณความเสียหายต่อบอส สี่สิบเปอร์เซ็นต์ อันนี้เนี่ยเราจะสามารถเอามารวมกับปริมาณความเสียหายที่สร้างขึ้นได้เลยนะเพราะอะไรเพราะว่าเราตีบอสถูกไหมถ้าเราตี monster ธรรมดาหรือเราตีผู้เล่นเนี่ยตี arena เนี่ยเราจะไม่เอาตรงนี้มารวมนะแต่เนี่ยมันเราตีบอสก็รวมกันได้เลยก็จะเป็น เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะทั้งหมดจดไว้นะครับเซตอุปกรณ์เนาะจากนั้นเนี่ยมีแหวนครับมีแหวนนี่ หกเปอร์เซ็นต์ นะฮะกลายเป็นเท่าไหร่ละ เจ็ดสิบหกเปอร์เซ็นต์ ถูกไหมฮะ เจ็ดสิบหกเปอร์เซ็นต์ จากนั้นเรามี buff บิสกิตครับทุกคน buff บิสกิตอ่า skill นี้นะครับเพิ่มอีก
ฝีมือฉัน
สี่สิบเปอร์เซ็นต์ กลายเป็น หนึ่งร้อยสิบหกเปอร์เซ็นต์ แล้วมีไหนอีกครับ skill passive นะครับนี่เพิ่มความเสียหายเวทที่สร้างขึ้นเนี่ย
ไปสู่สุคติ
สิบเปอร์เซ็นต์ ทับซ้อน ศูนย์จุดสี่ ครั้งก็คือเราตีลูกวัวไปสี่ตัวก็เพิ่มอีก สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ก็จะกลายเป็น หนึ่งร้อยห้าสิบหกเปอร์เซ็นต์ ทันไหมครับอ่า หนึ่งร้อยห้าสิบหกเปอร์เซ็นต์ เนาะเราก็เอามาจดไว้ก่อนเราจะมี buff ทั้งหมด หนึ่งร้อยห้าสิบหกเปอร์เซ็นต์ อ่านี่คือ buff damage เนาะแล้ว debuff ล่ะ debuff เรามีตรงไหนบ้างนะครับเดี๋ยวเราเอา skill หนึ่งก่อนไหม skill หนึ่งเนี่ยเราจะยังไม่มี debuff นะถูกปะเพราะอะไรเพราะว่าเรายิง skill หนึ่งไปมันยังไม่ติดเวทเบาบางพอเรายิง skill นี้ออกไปปุ๊บเนี่ย
ให้ไปสู่สุคติ
มันถึงติดเวทเบาบางเมื่อกี้เรา cri ไหมเรา cri เพราะฉะนั้นเนี่ยเราต้องเอาค่า cri damage มาคิดครับ cri damage เราคือ สองจุดสี่หกอะเมื่อกี้ติดจุดอ่อนไหมไม่ติดไม่ติดเราก็คูณหนึ่งไปแต่ถ้าเกิดติดเราก็จะคูณ หนึ่งจุดสาม เพราะว่ามันคือ สามสิบเปอร์เซ็นต์ เวลาติดเนาะจุดอ่อนเนี่ยมันจะเพิ่ม damage สามสิบเปอร์เซ็นต์ อันเมื่อกี้ไม่ติดก็คูณหนึ่งไป skill multi ของ skill ที่หนึ่งเท่าไหร่ฮะ สามจุดสี่ ครับแล้วก็ในช่องนี้เนี่ยจะเป็นช่องที่เราคำนวณกันเนาะผมใส่เป็นสีเขียวเอาไว้เนาะโทษทีนะตารางผมก็ไม่ค่อยเก่ง Excel นะอาจจะทำได้ไม่ค่อยดีแต่ไม่เป็นไรเนาะน่าจะพอดูกันรู้เรื่องอยู่นะครับแค่นี้เนี่ยเราก็คิดได้แล้วนะครับพร้อมที่จะคิดแล้วว่า damage เรามาจากไหนบ้างนะครับเรามาลุยกันเลยไหมมันจะเท่ากับ Attack เราครับอย่างที่ผมบอกเนาะมาคูณกับ skill ก่อนเลย damage เรา สองหมื่นแปดพัน ละ สองหมื่นแปดพันเจ็ดร้อย ละแต่ว่า damage จริงๆมันประมาณ หนึ่งแสนแปดพัน นะฮะติด cri เราต้องมาคูณกับ buff ครับ buff ที่จะเพิ่มปริมาณความเสียหายของเราเวลาเราเพิ่ม buff เนี่ยเพิ่มขึ้นมา หนึ่งร้อยห้าสิบหกเปอร์เซ็นต์ ของอันเดิมนะเพราะฉะนั้นเนี่ยจริงๆแล้วมันคือหนึ่งบวกกับ หนึ่งจุดห้าหก นะมันคือ สองร้อยห้าสิบหกเปอร์เซ็นต์ นะมันคือ สองจุดห้าหก แบบนี้นะเพราะว่ามันคือเพิ่มขึ้นไปอีกสมมติว่าแบบเดิมมี หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็คือบวก หนึ่งร้อยห้าสิบหกเปอร์เซ็นต์ เข้าไปฮะมันจะกลายเป็น สองจุดห้าหก จากนั้นเนี่ยติด cri เราก็จะคูณกับ สองจุดสี่หก ครับทุกคนคิดว่าเลขนี้จะตรงกับเลขข้างบนไหมตรงเป๊ะนะครับเห็นปะนี่คือวิธีการคิดครับทำไมเราถึงสามารถที่จะกดดูได้เลยว่าการเพิ่มค่าไหน มันจะช่วยยังไงเท่าไหร่บ้างนึกออกไหมฮะเนี่ยแหละคือวิธีการคิดนะครับมามาดูสกิลที่ สอง กันบ้างไหมสกิลที่สองเนี่ยมันจะมีความละเอียดอ่อนกว่าสกิลที่ หนึ่ง เพราะอะไรเดี๋ยวเรามาดูกันฮะสกิลที่สองนะครับคำพิพากษาของพระเจ้า ultimate skill ของเอสปาดามันจะแบ่งออกเป็น สอง part ครับ part แรกคือเราจะทำความเสียหายเนี่ย สามสิบสองเปอร์เซ็นต์ของ เอช พี สูงสุดเป้าหมายครับอันนี้คือ part ที่ หนึ่ง แล้วก็ part ที่สองเนี่ยความเสียหาย หนึ่ง ครั้งเนี่ยเท่ากับ ห้าร้อยสิบห้าเปอร์เซ็นต์ของพลังโจมตีเวทครับมันจะเป็น สอง อันและเริ่มซับซ้อนขึ้นมาแล้วเดี๋ยวเรามาค่อยๆแกะแต่ก่อนอื่นเนี่ยเรามาดูตรงนี้นิดหนึ่งนะฮะอันนี้คือมันจะใช้ครับใช้ชำระล้างพลังเวทแล้วชำระล้างพลังเวทเพิ่มปริมาณความเสียหายเวทที่สร้างขึ้น สิบเปอร์เซ็นต์แสดงว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่มันจะใช้ตรงนี้เสร็จปุ๊บเนี่ยไอความเสียหายตรงนี้จะไม่ได้ผล สี่สิบเปอร์เซ็นต์เพราะว่ามันถูกใช้ไปแล้วครับอ่าตรงนี้เป็น key ฮะมันถูกใช้ไปแล้วมันเลยจะไม่ได้ผลอ่าเพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาเราอ่านสกิลเนี่ยแล้วเราเอามาคิดคำนวณเนี่ยเราต้องคิดจากบนลงล่างอ่าเดี๋ยวเรามาทีละ part ไหม part แรกก่อนนะครับสร้างความเสียหาย สามสิบสองเปอร์เซ็นต์ของ เอช พี สูงสุดเป้าหมายอ่ะเราไปดูเลือดวัวกันเลยครับวัวเนี่ยมีเลือดอยู่เท่าไหร่ครับทุกคนวัวมีเลือดอยู่หกล้านสร้างความเสียหาย สามสิบสองเปอร์เซ็นต์ของ หก ล้านปุ๊บ หนึ่งล้านเก้าแสนสองหมื่นแบบนี้ไหมครับทุกคนไม่ใช่นะครับไม่ใช่นะมันมีการบอกเงื่อนไขอยู่ด้วยนะครับสำหรับสกิลเอสปาดามันจำกัดอยู่ที่ หนึ่งพันหกร้อยเปอร์เซ็นต์ ของพลังโจมตีเอสปาดาครับพลังโจมตีเอสปาดาคือเท่าไหร่ใช่อันนี้ไหมไม่ใช่นะทุกคนพลังโจมตีเอสปาดาเนี่ยคืออันนี้ฮะเนี่ยเริ่มซับซ้อนแล้วใช่ไหมพลังโจมตีเอสปาดาคือ แปดพันสี่ร้อยสี่สิบเก้า ครับเพราะฉะนั้นเนี่ย หนึ่งพันหกร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยมันคือ สิบหก คูณกับพลังโจมตีมันคือ หนึ่งแสนสามหมื่นห้าพัน เองนะครับแต่ว่าถ้าเกิดเรามีพลังโจมตีมากขึ้นเนี่ยตรงนี้มันก็จะมากขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราต้องเอาตรงนี้เนี่ยมาใช้นะครับไม่ใช่ไปเอา สามสิบสองเปอร์เซ็นต์ ของ หก ล้านมาคือหนึ่งล้านเก้านะอย่างนั้นไม่ถูกนะครับคืออันเนี้ยมันคือก้อนของ damage part หนึ่งผมขอตั้งชื่อว่า skill สอง part หนึ่งนะครับอ่าจะได้ไม่งงเนาะนะครับจากนั้นเนี่ยเราต้องมาคูณกับ buff เหมือนเดิมครับ buff ของเรามี หนึ่งร้อยห้าสิบหกเปอร์เซ็นต์ ถูกปะก็จะเป็น สอง สองจุดห้าหก นะครับคูณไปเสร็จปุ๊บเราจะมาคูณกับ debuff ครับคราวนี้เนี่ย debuff เราเนี่ยเริ่มมีแล้ว debuff เรามีจากไหน debuff เรามีจากสกิลที่หนึ่งที่เรายิงเวทเบาบางไปถ้าเกิดใครไม่ทันไปย้อนดูวิดีโอได้นะครับเรามีเวทเบาบางมา สามสิบสามเปอร์เซ็นต์ นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็คือคูณกับ debuff หนึ่งจุดสามสาม นั่นเองนะครับเพราะว่ามันเพิ่มมา สามสิบสามเปอร์เซ็นต์ ถูกไหมก็ หนึ่งจุดสามสาม แบบนี้โอเคอันนี้คือสกิล part ที่หนึ่งนะครับแล้วสกิล part ที่สองล่ะคำนวณยังไงนะครับ part ที่สองก็คือความเสียหายหนึ่งครั้งเท่ากับ ห้าร้อยสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของพลังโจมตีเวทเพราะฉะนั้นเนี่ยตัวคูณก็จะกลายเป็น ห้าจุดหนึ่งห้า แทนนะครับ ห้าจุดหนึ่งห้า แทนนะประมาณนี้ part สองเราจะคำนวณแบบนี้เลยครับแบบเดียวกันเลยนะครับ attack คูณกับสกิล multi นะครับจากนั้นเนี่ยจะมาคูณกับ buff แต่ buff เรามันไม่ใช่ หนึ่งร้อยห้าสิบหกเปอร์เซ็นต์ แล้วนะ buff เราเนี่ยมันหายไปนะครับเพราะว่าชำระล้างพลังเวทเนี่ยมันถูกใช้ไปหมดแล้วตอนที่มันทำตรงนี้เนี่ยเพราะฉะนั้นเนี่ยจาก สองร้อยห้าสิบหกเปอร์เซ็นต์ เนี่ยมันก็จะหายไป สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับก็เลยกลายเป็น สองร้อยสิบหกเปอร์เซ็นต์ แทนก็คือ สองจุดหนึ่งหก แบบนี้ฮะเคลียร์ไหมครับจากนั้นเนี่ยเราก็จะมาคูณกับ debuff เหมือนกันนะครับเพราะว่ามันโดนเวทเบาบางเนาะคูณกับ debuff ก็คือ หนึ่งจุด จุดสามสาม ปึ๊บ อันนี้คือ damage part ที่สองครับทุกคน สกิล part ที่สองนะครับ เสร็จปุ๊บเราจะเอาสอง part นี้เนี่ยมารวมกันนะครับทุกคนอ่ามันก็จะเท่ากับตึ๊ดนะครับนี่แบบนี้นะครับปึ๊บอ่าพอมารวมกันเสร็จปุ๊บเนี่ยเราก็จะมาดูว่าการโจมตีของเรามันติดคีไหมเมื่อกี้ติดไหมทุกคนติดคีนะแต่ไม่ติดจุดอ่อนนะครับติดคีปุ๊บเราก็ต้องมาคูณกับค่า crit damage เราสินะครับ อ่าค่า crit damage เราตรงนี้นะครับ สองจุดสี่หก นะครับแล้วก็จัดไปเลยฮะเท่ากับตึ๊ดคูณกับ สองจุดสี่หก ปึ๊บเป็นอันเสร็จครับเป๊ะไหมฮะเออหนึ่งสี่สามเก้าเก้าสี่เจ็ดจุดแปดสามหกนะครับอันนี้คือ damage ที่เราได้มาจากสูตรคำนวณนะฮะก็ตรงกันค่อนข้างตรงกันเลยอันนี้ก็จะเป็นวิธีการคำนวณ damage ทั้งหมดนั่นเองอันนี้เนี่ยมันอาจจะดูคลุกคลักหน่อยนะครับแต่ว่าเดี๋ยวผมกำลังจะทำเป็นที่กดง่ายๆเข้ามานะครับพอเรารู้แบบนี้แล้วนะครับทั้งหมดแล้วนะเราจะคิดต่อยังไงได้บ้างผมจะมาชวนกันคิดเนาะเพราะว่าเราชื่อช่องKRUN-KIDเนาะสมมตินะว่าผมบอกว่าทุกคนผมว่าเซตคริเนี่ยมันดีกว่าเซตไฮด้าว่ะมันแบบนี้มันเซตไฮด้าเนี่ยมันอ่อนมากเออเรามานั่งคิดกันเลยครับว่าจริงหรือเปล่าเพราะว่าเราไม่ต้องมานั่งทำอัตราคิเราได้อัตราคิมาฟรีสามารถที่จะทำนู่นทำนี้ได้เรามานั่งใส่กันได้เลยครับที่ Excel เนาะพอเราถอดเซตไฮด้าออกสิ่งที่เกิดขึ้นคืออะไรทุกคนสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือคุณจะเสียตรงนี้ไปครับนี่ตอนเสียตรงนี้ไป สามสิบ สี่สิบ คือคุณเสียไป เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ความเสียหายทั้งหมดเสียไป เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เพราะฉะนั้นเนี่ยตรงนี้เนี่ยจาก หนึ่งร้อยห้าสิบหกเปอร์เซ็นต์ อ่ะก็จะเหลือแค่ แปดสิบหกเปอร์เซ็นต์ ครับ แปดสิบหกเปอร์เซ็นต์ อ่าจากจากนั้นเนี่ยคุณบอกว่าคุณจะทำ crit damage ล้นเลยคุณทำ crit damage สามร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็คือสามเท่าก็คือคูณสามเข้าไปจากนั้นเนี่ยคุณบอกว่าค่า attack คุณเนี่ยคุณใส่อุปกรณ์แล้วเนี่ยคุณน่าจะมี attack อยู่ที่ประมาณ สี่พัน เลยนะครับเพราะว่าผมใส่เซตคริ สี่พันหนึ่ง ก็ได้อะใส่เซตคริเข้าไป สี่พันหนึ่ง ปุ๊บเนี่ย อันนี้เนี่ยเรียกว่า damage ล้นนะครับแต่ buff น้อยลงหน่อยนะมาดูกันว่าเราเนี่ยจะทำ damage ของเซตคริเท่าไหร่แล้วก็มากดสูตรกันเลยครับเท่ากับตึ๊ดคูณ skill เนาะนะครับจากนั้นมาคูณเอ่อ buff เนาะ buff ก็คือ แปดสิบหกเปอร์เซ็นต์ เนี่ยคือ หนึ่งร้อย หนึ่งจุดแปดหก นะครับเพราะมันต้องไปบวกกับ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ที่มีอยู่แล้วด้วยนะฮะแล้วก็มาคูณกับ crit damage มาลองกดดูไหมปึ๊บ อ่าเห็นไหมฮะ เนี่ยมันได้แค่แสนหกเองนะครับแสนหกห้าเจ็ดห้าสามเองนะครับอ่ามันก็จะทำให้เราเริ่มรู้แล้วว่าเออเออเดี๋ยวถ้าเกิดไปใส่เซตไฮด้ามันน่าจะดีกว่านะหรือคนบอกว่าเฮ้ยผมอะใส่เฟิงน้อยแรงกว่าถ้าใส่เฟิงน้อยแรงกว่าแสดงว่าเราต้องถอดโน้ตออกถูกไหมฮะเนี่ยแสดงว่าเราจะเสียอะไรบ้างฮะเราจะเสียพลังโจมตีเวทไป สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เสียพลังโจมตีทั้งหมดไป สิบเปอร์เซ็นต์ แต่เวลาเราใส่เฟิงน้อยเข้ามาเนี่ยพอเราใส่เฟิงน้อยเข้ามาปุ๊บเนี่ยเราจะได้พลังโจมตีตรงนี้มาด้วยถ้าเกิดใครที่ทำศักยภาพเนาะนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยผมเหมือนเสียพลังโจมตีทั้งหมดไป ห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็เสียตรงนี้ไป สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ แต่สิ่งที่เราได้กลับมาคืออะไรครับได้ critical มา ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ อ่ะเดี๋ยวเรามาลอง test กันไหมว่าอันไหนแรงกว่ากันตามไม่ทันนะนะครับอาจจะเร็วหน่อยนะนะครับ หนึ่งจุดเจ็ดเจ็ด เนี่ยมันหายไปแล้ว สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ก็จะเหลือ หนึ่งจุดหก แทนนะครับเสร็จปุ๊บเนี่ยพลังโจมตีทั้งหมดเราเนี่ยหายไป ห้าเปอร์เซ็นต์ ด้วยนะครับเพราะฉะนั้น ศูนย์จุดสามหนึ่ง ก็จะเหลือ ศูนย์จุดสองหก นะครับ อันนี้คือพลังโจมตีเรานะครับ จากนั้นเนี่ย crit damage เราเพิ่มมา ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ก็จะกลายเป็น สามจุดสองห้า แทนครับ อ่า เห็นปะ เราก็จะเห็นว่าเมื่อกี้มันเป็น หนึ่งหกหนึ่ง เนาะ ก่อนหน้านี้ที่เราก่อนที่เราจะปรับเนี่ยมันเป็น หนึ่งหกหนึ่ง อันนี้ก็เป็น หนึ่งห้าเก้า อ่า เราก็จะรู้ได้เลยทันทีโดยที่เราไม่ต้องเปลี่ยนว่า เอ๊ะ ใส่เฟืองน้อยมันเบากว่านะ อะไรอย่างเงี้ย นึกออกปะเนี่ยคือเราก็จะสามารถที่จะคำนวณได้แล้วว่าอะไรยังไงแรงกว่ายังไง อันนี้คือยกตัวอย่างให้ฟังคร่าวๆนะครับ แต่อยู่ใน Excel มันยากถูกไหม เพราะฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยวผมจะทำแอปขึ้นมา แอปเนี่ยจะสามารถที่จะดัดแปลงได้เลยนะครับว่าเราจะทำ Attack เท่านี้ เราจะทำ Crit Damage เท่านี้ Damage เราจะออกมาเท่าไหร่ ให้เราเปรียบเทียบกันโดยที่เราไม่ต้องมานั่งกดเองว่าอะไรคูณอะไรนะครับ ผมกำลังทำอยู่ในช่วงทดลองนะฮะ เดี๋ยวเสร็จแล้วเนี่ยเดี๋ยวจะเอามาแจกพร้อมวิธีใช้แล้วกัน ก็ใครชอบคลิปนี้เนี่ยก็ฝากกดไลค์กด subscribe กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับช่องKRUN-KIDได้ ถ้าเกิดเราชอบคอนเทนต์แบบนี้นะครับ เดี๋ยวในอนาคตก็จะทำไกด์ตัวละครต่างๆออกมาอีกนะครับ วันนี้ขออนุญาตลาไปก่อนครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย